มาทุกคนคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไต่100ชั้นกันนะฮะด้วยดาบเล่มนี้นะ นี่เล่มนี้เล่มนี้นะครับ ดาบ Legendary นะครับของเกาะโกคูนะครับ Sharpness 8 แล้วก็ติดไฟเลเวล1นะครับ damage อยู่ที่ 329 QA นะครับ ตอนนี้ตัวพี่ก็ rank N นะครับ แล้วก็ ทหารเงาที่ใช้นะครับ ก็จะมี ฟิเซอร์ G 3 ตัวนะครับ damage 12 QA แล้วก็จะมีฟุชชี่นะครับ4 ตัวนะครับ damage 9.82 QA แล้วก็จะมี ซองเซแมน <laughs> มนุษย์เลื่อยยนต์นะครับ มนุษย์เลื่อยยนต์ damage อยู่ที่ 8.10 QA นะครับอ่ะทหารเงาก็ประมาณนี้เลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยทุกคนนะครับ ดูซิว่าด่าน 1 ถึงด่าน 35 เนี่ยจะยากเย็นสักแค่ไหนนะครับ มา เริ่มเลย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวตั้งค่าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ กินอะไรด้วยดี กินไอ้นี้ดอกไม่กินดีกว่า เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเต็มแล้วนะอันนี้เต็มแล้ว กินน้ำยานี่กันชาโดแล้วกัน มา ชาโดบูทเริ่มเลยแล้วกันทุกคน ไป เอานี่ดีกว่า เพื่อความสะใจ เดี๋ยวเปิด auto click ดีกว่านะครับ มา มันจะได้เร็วๆหน่อย มาแดดไปทุกคน อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดเข้านะครับ เสียงคีย์บอร์ดมันดังไปนิดขออภัยด้วยแล้วกัน เนี่ยฮะ ก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันต้องผ่านด่านสูงๆอ่ะ นี่ 15/15 อ่ะ เกตเปิดละ สไลด์ไปพี่ชาย เห็นไหม ตึงๆนะครับ ฟันทีเดียวร่วง ไอ้นี่เลือดมันน้อยไปหน่อยนะ ฟันทีเดียวร่วงรู้สึกว่าจะเป็นเคียวเกาะ โมริก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามแดดเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แบบไม่แดดเร็วมาก เดี๋ยวบางคนดูแล้วแบบ ตาลายอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะส่วนกิวก็ยังว่างอยู่นะครับ ใครสนใจที่จะเข้ากิวก็ ติดต่อเข้ามาได้นะ วันไหนไลฟ์สดก็เจอกันทุกคน อาจจะมีเซิร์ฟวีเปิดให้ น้อนๆเข้าไปฟาร์มเงินนะครับ เพราะว่า ล่าสุดพี่เปิดเซิร์ฟวีนะครับ ให้น้อนๆเข้าไป ฟาร์มเบลูจีใช่ไหม ฟาร์มได้ 3-4 วันมั้ง คนที่ติดตามพี่ก็เบลูก็ครบหมดแล้วนะครับ เปิดเซิร์ฟ V 6 เซิร์ฟใช่ไหมเอาไปฟาร์มเบลูกันตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีใครฟาร์มเบลูกันอยู่หรือเปล่านะสำหรับน้องๆนะ ถ้ายังมีคนฟาร์มอยู่บอกพี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะได้ on ตัวเซิร์ฟ V เข้าไปฟาร์มนะครับจะได้ไปฟาร์มกันแบบ ชิวๆสิวๆเพราะว่ามันยังมีผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นก็ยังมีนะฮะเพราะฉะนั้น ผู้เล่นใหม่เนี่ย ตัวเบลูเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ ชั้น5แล้ว ง่ายๆชิวๆชิคๆสิวๆทีเดียวแตกเลือดมันเท่าไหร่ 82B นะครับ82B เพราะดาบเรามัน300กว่า QA อ่ะทุกคน อ่ะ ก็ค่อยๆไปแล้วกัน อ่ะ ด่าน6นะครับ ชิวๆสิวๆ แค่เราฟาดฟันเนี่ย พวกมอนมันก็ยืนไม่อยู่แล้วเพื่อนๆนะฮะตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเกมเงาแล้วนะครับมันเป็นเกม สวอตแล้วนะฮะ จงตรงจงตื่นอะไรกันมันเผลอๆแบบผ่านด่านไม่ต้องเรียกทหารเงาก็ได้นะ <laughs> อ่ะมา ด่าน6ใช่ไหมน่าจะด่าน7แล้วมันกระตุกด้วยสภาพ กระตุกอะไรกันฮัลโหล ตอนมันแดชแล้วภาพมันกระตุกไปข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยมันแก้ได้ไหมแบบไม่ต้องให้ภาพมันกระชากได้ไหม เพราะบางคนเขาดูแล้วเขาตาลายไง ตอนนี้ด่าน7นะครับ ต้องลองปิดทุกสิ่งอย่างที่ปิดได้เหรอ ลองดูดิ โชว์เงาอ่ะปิดแม้ทุกสิ่งอย่างที่ปิดได้นะครับ อันนี้ ปิดไป ปิดไปให้หมด นี่ไงมันไม่กระชากแล้ว นี่ไงไม่กระชากแล้วทุกคนไม่กระชากแล้ว แจ๋ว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  ไม่กระชากแล้วไม่กระชากแล้ว เพราะบางคนเนี่ยมันเวลาเราแดชใช่ไหมพอเวลาแดชอ่ะมันซูมเข้าซูมออกเว้ยไม่ปวดหัวเว้ยเพราะฉะนั้นปิดไปดีกว่านะครับ ไม่กระชากละ เนี่ยสบายตาขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปิดเถอะ <laughs> ปิดเถอะปิดเถอะ บางคนไม่รู้นะว่ามันปิดตัวไหนนะครับพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันปิดตัวไหนเนาะ ปิดเถอะครับชีวิตดีขึ้นเยอะจังหวะนี้ นะ มันไม่มีเสียงว่ะเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยเสียง sound effect โอ้ยังขาดตะลุงอยู่ตัวหนึ่งเก็บไม่หมด ปิดตัวนี้แล้วเปิด auto click เอาแค่ด่าน35พอนะครับ สำหรับบางเพื่อนๆบางคนนะว่าเฮ้ยพี่ เบรุจีไม่ใช่เบรุจีเด ฟิเซอร์จีหาจากไหนนะครับ ฟิเซอร์จีเนี่ยเราสามารถหาได้ที่ชั้น30ก็เจอแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปถึงชั้น35นะครับชั้น30เราก็สามารถเจอแล้วนะสำหรับตัว ฟิเซอร์ไอตัวฟิเซอร์จีนะฮะ ตัวนี้เป็นมีฮอกด่าน10ละง่ายปะ ง่ายๆนะครับ มันจะใช้เวลากี่นาทีก่อน เดี๋ยว dash เร็วๆเลยเพราะว่ามันไม่กระตุกแล้ว dash แค่ผ่านก็ตุยแล้วตอนเนี้ย นะฮะ ผ่านก็ตุยแล้ว dash ไปเลย เนี่ยเลือดมันหลักเท่าไหร่วะ หลักทีนะครับเราตี QA อ่ะเราตีที300 QA อ่ะ เพราะฉะนั้นแค่วิ่งผ่านก็ด้องไรพวกเนี้ย จิ๊บจิ๊บชิวๆสิวๆ เห็นปะ ด้องแล้วครับไปเดี๋ยวไปแบบเร็วๆเลย จริงๆก็อยากจะกอนะแบบเร่งความเร็วเร่ง speed อะไรเงี้ย นะแค่วิ่งผ่านนะเห็นไหมมันเป็นแค่อากาศนะพวกนี้ ฟังเสียงคีย์บอร์ดไปแล้วกันเห็นปะ เนี่ยแค่วิ่งผ่านนะครับแนทผ่านก็ด้องแล้ว อะไรอ่ะ เนี่ยฮะแนทผ่านก็ด้องแล้วทุกคนเห็นไหม โอ้ค้างค้างโอ้กระตุกกระตุก ไม่ได้ปิด Roblox นานนะครับเปิดเล่นเอาไว้เปิดบอทเอาไว้นานจัดจริงๆจะอัดคลิปมันต้องแบบ รีเกมนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าใหม่ อาการกระตุกจะไม่มีนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นเกมแล้วแบบเล่น Roblox นะเล่นเกมไหนก็แล้วแต่นะเล่นแล้ว lag แล้วกระตุกนะครับให้รีเกมก่อน1ครั้งนะครับ รีเกมนี่คือแบบออกตัวเกมไปเลยนะออกระบบไปเลยนะครับไม่ใช่แบบ login ออกจากระบบนะปิดไปเลยคือแบบปิดไปเลยนะครับแล้วเปิดตัวเกมขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะหายนะ trick นี้พี่ก็ได้มาจากน้องๆ FC นะครับช่วงที่แบบว่าไลฟ์สดอยู่เนี่ย แล้วเกมแม่งกระตุกจัดเลยนะครับเน็ตก็แรง ping ก็ไม่มี แต่แบบกระตุกกึดงึดกึดกึดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ trick นี้มานะ อ่ะมาทุกคน เลือดหลักที เนี่ย44ทีไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้อง ชั้น15แล้วครับแป๊บเดียว เดี๋ยวเร่งความเร็ว แล้วก็มาถึงด่าน30แล้วทุกคน30เป็นอุนคิโอล่าว่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อแล้วกันแต่ขอแบบไม่จับแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปลุ้นอีกที35เป็นอะไรทุกคน อ่ะอันนี้ก็เริ่มตีแบบตึงๆแล้ว1 3ทีนะครับ อ่ะตีบอสเลยแล้วกันเห็นไหม ไวมากเฮ้ยเดี๋ยวนะ เงาแปลกๆละเงาไม่โจมตีว่ะลืมเปิด auto attack โอสภาพ <laughs> เออ ก็ว่าอยู่ทำไมเงาไม่ตี <coughs> อ่ะ ลืมเปิดเงานะฮะ มา ขึ้นไป31 35ชั้นทุกคนเห็นไหม ไม่ยากนะ ก็ยังแบบ ชิวๆสิวๆอยู่ ดูดิ31เลือดมันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย QI แล้วนะเป็นหลัก QI แล้วนะครับ ถ้ายิ่งตีติดไฟนะบอกเลยมันยิ่ง burn นะครับยิ่ง burst damage ได้แบบรุนแรง นี่ขนาดไฟแค่แบบเลเวล1นะ ถ้าเลเวล8นี่จะขนาดไหนนะครับมาพร้อมกับ damage ที่แบบ <laughs> ลั่นๆ แบบ sharpness 8ไฟ8อะไรอย่างเงี้ย โคตรตึงอ่ะบอกเลยเล่มนี้นะ พอมาชั้น32เริ่มหยาบครับเริ่มตึง เห็นไหมเริ่มหลายฮิตเริ่มหลายฮิตนะ แต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้น 1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 ที ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น ก็ยังผ่านได้ ชิวๆสิวๆเดี๋ยวรอเลยนะเดี๋ยวรอขึ้นดาบ SS น่าจะโหดมากกว่านี้นะครับ น่าจะไปถึง ด่าน40ภายในพริบตา เดี๋ยวต้องทำดาบ Legendary ระดับ SS ให้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันขึ้น G ได้หรือยังนะ ถ้าขึ้น G ได้ก็เฟี้ยวเลยนะครับ น่าจะแบบว่าฟาร์มกันหูตาเหลือกอะ ก็กว่าจะได้ B มาก็อดหลับอดนอนกันไปยาวๆนะ อ่ะไปทุกคน ขึ้น34นะครับ อันนี้33นี่ว่ะเห็นไหมก็ยังแบบ ยังง่ายอยู่ยังไม่ตึงขนาดนั้น ปะ ถือว่ายังตีเร็วอยู่นะ โอ้โหเรากินยาเดี๋ยวนะเรากินยาเพิ่มความแรงของทหารเงาเว้ย แต่ทหารเงาเรามันไม่ตีเว้ย เสียเส้นอีหลี บอกตรง อุตส่าห์กินยาเพิ่มความแรงทหารเงา แต่ดันไม่เปิดออโต้เงานะครับโอ้โหสภาพ มามามา เดี๋ยวไปลุ้นกัน35ตัวไหน คือถ้าเรามีดาบประมาณนี้นะครับ จากปกติที่แบบว่าเราลุ้นตัวแค่30ว่ามันเกิดอะไรใช่ไหมถ้าแบบมันไม่ได้เกิดดีๆก็ออกแล้วใช่ไหมแต่ถ้ามีดาบประมาณนี้นะเราสามารถลุ้นได้ถึง35นะครับอาจจะไปเจอกุชชี่ก็ได้ใช่ไหมหรืออาจจะไปเจอตัวฟิเซอร์ก็ได้นะ ก็ลุ้นกันไป35 40 45 50อะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันชั้น100มันมีอะไร นะฮะ ก็ อาจจะเล่นให้ถึงไปถึง ด่าน100นะครับ พอถึงด่าน100แล้วอาจจะเลิกเล่นก็ได้นะจังหวะนี้ <laughs> แบบไต่หอครบ100ชั้นแล้วเลิกเล่นแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แบบคอนเทนต์ไปเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไต่หอ100ชั้นแล้วเลิกเล่นแล้วเกมนี้ <laughs> ระเบิดของทิ้งอะไรอย่างเงี้ย มา ตอนนี้ชั้น33ใช่ไหม เดี๋ยวไป34แล้วก็35ดันอะไรเกิดยังไม่รู้เลยเนี่ย ดู มันอะไรเกิดวะเดี๋ยวขอส่องก่อน แรงเอสเหรอ ไม่ double นะครับ ปะช่างมัน ทำภารกิจเราต่อ อันนี้34ละ34เริ่มตึงนะครับพอเลือดนางเนี่ยเริ่มเป็นหลัก10 QI นะ เริ่มเป็นหลัก10 QI นะครับ แต่ก็ยังตีรถเป็นน้ำอยู่นะยังตีรถแบบเป็นน้ำอยู่นะครับ ผู้เฒ่าเต่าว่าไง อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปตี35ก็ตีแต่บอสแล้วกันนะครับ35บอสแตกก็ออกเลย เพราะว่ามันเริ่มตึงพอมันเริ่มตึงรู้สึกว่าเริ่มเสียเวลานะครับ จริงๆเราตีแค่30ก็พอแล้วนะ พอ35ไปเนี่ยมันเริ่มเสียเวลานะครับมันเสียเวลาลงดัน ถ้าสมมติว่าดันต่อไปเป็นดันเกาะโกคูเนี่ยแนะนำให้กดออกไปเลยนะไม่ต้องเสียดายนะ เราควรเสียดายเลทเกาะโกคูมากกว่าเพราะว่าเราต้องทำดาบทำเคียวใช่ไหม อ่าฮะแต่ถ้ามันเป็นเกาะอื่นก็ปล่อยมันไปนะครับไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์นะ อย่าไปคงอย่าไปเครียดอะไรประมาณนั้น เนี่ยเริ่มตึงเห็นไหม มันต้องเป็น SS แล้วแหละจังหวะเนี้ยดาบนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นแรง เดี๋ยวก็จะขึ้นแรงไอ้นี้แล้วแรง G เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็นแรง S นะครับ ตอนนี้ได้แรง A ใช่ไหมก็กำลังทำเป็น SS พอเป็น SS แล้วก็ต้องเป็น G ป่ะ อ่าฮะ ก็เดี๋ยวทำดาบทองไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เพิ่งทำเคียวมาเมื่อกี้แรง S ใช่ไหม sharpness 8เหมือนกันนะครับก็ยัง damage มันก็ยังเบากว่าดาบทอง Legendary แรง A นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอดทนทำดาบไปเลย แต่เคียวก็ทำไปเรื่อยๆนะเผื่อมันขึ้นแรง G ได้นะครับ มีเคียวแรง G ก็เท่ไม่เบา มาใกล้ละใกล้ละ ใกล้ถึงฝั่งฝันเราแล้ว เดี๋ยวพอถึงชั้น35นะครับก็ มุ่งหน้าหาบอสเลยเดี๋ยวไปดูเลือดบอสกันนะครับว่าบอสมันเลือดเท่าไหร่เนาะ ไม่ยากเย็นนะครับ เลือดหลัก10 QI ชั้น35มันจะเท่าไหร่วะ เนี่ยมันเริ่มตึงชั้น33 34 35นะครับ ถึงดาบเราจะตีเป็น100 QA ก็เถอะ สุดท้ายแล้วทุกคนชั้นสุดท้ายนะครับ35อย่างที่บอกเดี๋ยวเรามุ่งไปหาบอสเลย ไป ชั้นที่เราต้องการนะครับ บอสอยู่ข้างในขอเป็นตัวแจ๋วๆตัวอะไรตัวอะไรคิดว่าตัวอะไรขอแง้มดูหน่อยละกัน ตัวอะไร โอ้โหมีฮอก เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย175 QI ทุกคนอ่ะหวดแม่งเลยเดี๋ยวจับมันด้วยดูดิว่ามันจะเป็นแรงอะไรนะครับ เป็นแรง G เป็นแรง N หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น มานี่เนี่ยเพื่อนโอ้โหทหารเงาตีไม่ดูเลยลูกพี่เองตีมีฮอกอยู่เองไปตีลูกกระจอกปะโถ อ่ะทุกคนก็ ค่อยๆไหลถามว่าไหวไหมไหวนะครับ ไหวอยู่ไหวอยู่แต่ก็ตึงไปหน่อย มา 20 QI สุดท้ายทุกคนในที่สุดมันก็จะดิ้นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดสกัดเลยไว้กัน อยากรู้ว่ามันจะได้เป็นแรงอะไรนะครับถ้าสกัดติด แต่คงไม่พ้นแรง G หรอกนะฮะ มันไม่ได้อยู่ในเลสเกตติดปะ ไม่ติดนะฮะไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับสำหรับ การไต่หอ 35 ชั้น ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับ ดาบ Legendary เล่มนี้นะครับ 329 QA นะส่วนตัวนี้อย่างที่บอกขวานไปเนี่ยเห็นไหม ขวาน sharpness 8เหมือนกันนะครับแรง S 260 เองเห็นไหม264อันนี้ล่อไป300นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่อง Noob Story ด้วยก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ